สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยชื่นแก้วยศกุล ชื่อเล่นชื่อปาย อายุ ยี่สิบแปด ปี จบมาจากมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง ปัจจุบันทำงานอยู่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลพะตง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา การที่ได้เข้ามาสมัครเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่ามีหน้าที่ความรับผิดชอบอยู่ในกองสาธารณสุขอยู่แล้ว แล้วก็ได้มารับผิดชอบในด้านการจัดการขยะ งานรักษาความสะอาด แล้วก็งานด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม ได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการขยะในชุมชน แล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมในชุมชน ว่าการเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกมันคืออะไร จึงได้เรียนรู้มาเรื่อยๆ ว่าการเป็นจิตอาสา แล้วก็การบริหารจัดการขยะมูลฝอย หรือว่าการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะในครัวเรือนของปายเลยก็คือจะแยกขยะออกเป็นสี่ประเภทเลยนะคะมีขยะทั่วไป ซึ่งขยะทั่วไปแยกแล้วก็นำมาวางไว้หน้าบ้าน เพื่อที่จะให้รถเทศบาลมาเก็บนะคะ ส่วนขยะอันตรายเก็บรวบรวมไว้ให้เทศบาลเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะให้เขานำไปกำจัดต่อไป ขยะรีไซเคิลไปก็จะมีการแยกเช่นขวดพลาสติก รวบรวมแล้วเพื่อที่จะทำเก้าอี้ให้แก่นักเรียนที่ศูนย์เด็กเล็กนะคะ การคัดแยกขยะอินทรีย์นะคะ ก็คือเศษอาหารที่เราทานไม่หมดเหลือจากการประกอบอาหารสามารถนำมาใส่ถังขยะเปียกได้นะคะ สามารถเป็นปุ๋ยให้แก่ต้นไม้ต่อไปได้นะคะ โดยทุกคนสามารถคัดแยกขยะในครัวเรือนของตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าจะใช้ถังขยะเปียก หรือว่าการที่เราคัดแยกขยะรีไซเคิลนะคะ
อีกทั้งยังสามารถลดปริมาณขยะได้ โดยปายจะใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกเมื่อซื้อสินค้า และเมื่อเวลาปายไปทำงาน จะนำข้าวกล่องแทนการสั่งอาหาร เพื่อลดการใช้กล่องพลาสติกหรือกล่องโฟม
ก็อยากเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาสมัครเข้าเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกที่เทศบาลตำบลพะตงนะคะ อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกคืออะไร ก็คือการเป็นจิตอาสาที่ช่วยการจัดการมูลฝอยให้ลดลง หรือว่าการจัดการสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ให้ชุมชนของเราดีขึ้นนะคะ
การจัดการสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ชุมชนของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น
ชุมชนร่วมใจ อาสารักษ์โลก มาร่วมเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักษ์โลกกันเถอะค่ะ